สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 5 ธันวานะคะ วันพ่อแห่งชาติ ซึ่งเป็นกิจกรรมทุกปีของ BANNOKKOKNA เราที่จะต้องมาทำเกี่ยวข้าววันพ่อนะคะ
เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม เป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะด้วยนะครับBANNOKKOKNAเราก็จัดกิจกรรมตรงนี้ทุกปีวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับพี่น้องป้าน้าอาเพื่อนฝูงทุกคนมาวันนี้
ลูกๆหลานๆด้วยค่ะ
ลูกๆหลานๆ จะได้รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีรถเกี่ยวข้าว ไม่มีรถนวดข้าวก็ทำกันยังไงนะครับวันนี้BANNOKKOKNAมาสาธิตให้ดูแล้วก็ปฏิบัติจริงทำจริงนะครับกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเนี่ยมันลำบากขนาดไหนเพราะฉะนั้นทุกคนต้องกินข้าวให้หมดนะครับ
อ้าวงั้นลุยลุยเลยลุย
ช่วยกันเกี่ยวเลย
ข้าว
ระวังมือนะครับระวังมือด้วย
แบบนี้ไม่เท่ากันนะคะ
มือนะครับอย่าดึงขึ้นตรงๆถ้าดึงขึ้นตรงมันอาจจะ เลยขึ้นมาถึงมือเราได้ต้องบิด
เกี่ยวข้าว
วางนี้วางนี้แล้วก็พลิก
เกี่ยว คือท่าทางเนี่ยเหมือนมืออาชีพเลย
พอสีเป็นข้าวกล้องออกมาจะเป็นสีม่วงทั้งหมดนะครับคล้ายๆกับข้าวไรเบอรี่นะครับ
อ๋อเป็นสีม่วงนะครับ
อันนี้เป็นข้าวมะลิแดงนะครับครับ
ข้าวมะลิแดงนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มาน้องฟ้าน้องฟ้า
น้องฟ้าลูก เก่งมากระวัง
น้องฟ้าเริ่มเป็นมืออาชีพแล้วนะครับดูจากตอฟาง
มือด้วย นะครับ เขาจะพัน มาอย่างนี้แล้วเขาจะมัดเป็นฟ่อนแล้วก็ตากแดดแล้วก็เก็บไปนวดอีกที่หนึ่งนะครับนี่คือขั้นตอน หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องทิ้งไว้อยู่ในที่นาของเราประมาณครับ 2-3 วัน เพื่อให้ข้าวมันแห้งนะครับจากนั้นเราก็จะมัดข้าวเป็นฟ่อนๆ แต่วิธีการทำฟ่อนข้าวแต่ละท้องถิ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่บางที่ก็เอาพอประมาณอันนี้ใหญ่เกินไปนะครับ ใหญ่เกินไปบางคนก็ตีไม่ไหวต้องทำเป็นฟ่อนเล็กกว่านี้อันนี้คือสาธิตนะครับแล้วเขาจะมีเตียงสำหรับนวดข้าว แต่บางพื้นที่ก็จะใช้วัวใช้อุปกรณ์อื่นๆนะครับแต่ว่า ถ้าใช้แรงงานคนนี่คือไม้เขาเรียกว่าค้อนนวดข้าว เขาจะคีบคอข้าวนะครับไม้จะมี2อันใช้เชือกอยู่ตรงกลาง แต่แล้วก็ความห่างของเชือกจะต่างกันเพื่อจะได้คีบ จะได้มีช่องว่างในการ นวดนะครับ เตียงอันนี้ก็คือเป็น ไม่ใช่แบบนี้สมัยก่อนจะเป็นไม้แผ่นใหญ่ๆ แล้วก็ใช้แค่เข่าค้ำ แล้วก็ได้มาก็นวดนวดนวดไปนวดมาข้าวมันสูงขึ้นสูงขึ้น ขยับเตียงขึ้นขยับเตียงขึ้นนะครับ เป็นแผ่นไม้หนาๆนะครับ เป็นสามขานะครับ อันนี้สาธิตให้ดูนะครับ เขาจะเกี่ยว อันนี้มันใหญ่เกินนะครับ อันนี้คือเกี่ยวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมา ตี แล้วก็ปล่อยให้มันร่วงก่อน การตีครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าข้าวพันธุ์ไหนที่มันตียากๆเนี่ย จะตีอยู่ประมาณสัก15ครั้ง แต่พันธุ์ไหนที่มันตีง่ายร่อนง่าย จะตีอยู่ประมาณสัก10ครั้งนะครับ อันนี้คือเราตากไว้แห้งดีแล้ว ประมาณสัก10ครั้งก็เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าสมัยนี้ก็คือจะหาแบบนี้ยากแล้ว อันนี้ตี ค่อนข้างจะหลุดหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะ โยนทิ้งไปเลยนะครับ แต่อันนี้มันใหญ่เกินไปนะครับ
ทิ้งไม่ได้
แต่ว่า ฟางตรงนี้นะครับ ต่อไปก็คือ สมัยก่อนเนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาจะละเอียดมาก มันยังมีข้าวที่เหลืออยู่เนี่ย มันยังไม่ออก เขาจะไปตัด เชือกตรงนี้ออก แล้วก็ใช้ไม้ยาวๆนะครับ ประมาณสัก2 เมตร นวดอีกทีหนึ่งตีให้ละเอียด เพื่อจะเอาข้าวออกให้หมด เสร็จแล้วถึงจะเอาไปกองเป็นกองฟางนะครับ นี่คือวิธีการทำนาสมัยโบราณ ซึ่งบ้านนอกคอกนาของเราก็ได้อนุรักษ์ตรงนี้ไว้นะครับ ใครสนใจเรียนรู้เพิ่มเติม เข้าไปดูที่เพจบ้านนอกคอกนาแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับ นี่นะครับวิธีของชาวนานะครับ ข้าวทุกเม็ดมีคุณค่า ต้องกินให้หมดนะครับ เดี๋ยว จบ อันนี้เป็นก้อนข้าวไทยใหญ่นะ ถ้าไทยเล็กจะเรียกอย่างนี้ จากนั้นก็ไปทำของฟางต่อ อันนี้เป็นข้าว <coughs> เหนียวก่ำนะครับ ข้าวเหนียวเป็นข้าวนาปี ที่เขาเอามาทำข้าวหลามมาทำขนมอะไรพวกนี้นะครับเขาจะมีคุณค่ามาก แล้วก็รสชาติดีนุ่มหอมนะครับ